สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cinymol Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำรูปโปรไฟล์เป็นแบบ full body นั่นเองนะคะ ก็เป็นแบบเต็มตัวนั่นเองค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปแต่งตัวกันเลยเนาะ เพราะว่าทุกครั้งนะคะที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราต้องทำใหม่ทุกครั้งค่ะ ก็จะมีความยุ่งยากนิดนึงเนาะ ก็เราก็กดไปที่บันทึกแล้วก็ถ่ายภาพโปรไฟล์กันเลยนะคะ ก็เลือกภาพพื้นหลังนะคะ ก็กดไปอันไหนก็ได้เนาะ แล้วเราก็ถ่ายแชะๆนะคะ แล้วเราก็รีบออก แล้วก็อีกทีนะคะ แล้วก็แชะแชะรีบออก แล้วก็ทำอีกทีนะคะ แล้วก็แชะแชะอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ทำทั้งหมด สาม ทีเนาะ ก็จะได้ภาพโปรไฟล์เป็นแบบ full body นั่นเองค่ะทาดาก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำเร็จเนาะ ก็เพื่อนๆก็สามารถลองไปทำดูกันได้เนาะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บาย